Makotoshinkai รวมผลงานตลอด 22 ปีของ makotoshinkai
โลกก็สวยงามถึงเพียงนี้แท้ๆ แต่รู้สึกว่า มีแค่ฉันคนเดียวที่กำลังห่างไกลออกไปจากมัน
ฉันยังคงติดกับสถานที่เดิมๆ ไม่เปลี่ยนแปลง
ทำไม ฉันถึง
ควรรักษาประสบการณ์ให้ดี ความฝันน่ะ พอตื่นขึ้นมามันจะค่อยๆจางหายไป
ภาพทิวทัศน์ที่เรามองเห็นขณะฟังวิทยุ ก็คืออากาธาเองสินะ
โลกที่คนคนนั้นใช้ชีวิตอย่างปกตินั้นอยู่ห่างไกลจากผมอย่างมาก ราวกับว่า เธอคนนั้นมองเห็นบางสิ่งที่เป็นความลับของโลกใบนี้
ไปเถอะอาซึมะ ออกเดินทางเพื่อรู้จักกับการจากลา
ฉันน่ะ ไปฝึกเดินที่นั่นให้เดินคนเดียวได้มาแล้ว
งั้น สัญญานะ
ปีหน้า ถ้าเราได้มาดูซากุระด้วยกันอีกก็คงจะดีเนาะ
เหมือนผมกำลังตามหา อะไรบางอย่างอยู่
ความรู้สึกนี้มันครอบงำใจฉัน น่าจะตั้งแต่
วันนั้นที่ดาวหางตก มันช่างดู
คล้ายฉากที่พบได้แต่ในความฝันไม่มีอะไรมากไปกว่า
ภาพวิวที่ดูงดงามแห่งนี้
ผมคิดว่า ผมรักคุณ Yukino ครับ
Taki คุงชื่อของเขาฉันนึกไม่ออกแล้ว
คนที่สำคัญ
คนที่ฉันไม่อยากลืม
ยังไงก็ไม่มีทางลืมเด็ดขาดใครกัน
ใครกัน
ใครกันนะ
ใครกันนะ
ใครกันล่ะ ชื่อของเธอคืออะไรกันล่ะ
คุณน่ะก็มัวแต่ทำแบบนี้กันแล้วทำหน้าเหมือนกับว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเองอะเราจะอยู่คนเดียวอย่างนี้ไปตลอดชีวิตได้ยังไง
ผมก็แค่อยากจะเจอเธออีกครั้ง ก็เท่านั้นเอง
มันเป็นโลกที่เราสูญเสียดินแดนแห่งคำสัญญาไป แต่ถึงอย่างนั้นนับจากนี้ไป เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่
Fujisawa คุง
ขอโทษนะครับ คือว่าเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า
สวยจังเลย
ฉันปิดประตูเพื่อไม่ให้หายนะออกมาจากอีกดินแดนหนึ่งจึงต้องเดินทางไปทั่วญี่ปุ่น ก็เพราะว่ามันเป็นหน้าที่สำคัญของผู้ปิดประตูอย่างเรา
น่าตื่นเต้นจัง
Suzume
Suzume Suzume
Suzume
Suzume จัง
Suzume จัง
คุณ Suzume
Suzume
เอ๊ะ
รักนะ ส่วนแกน่ะเกะกะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
ล้อกันเล่นหรือไงเนี่ย
ล้อเล่นจ้าล้อเล่น
เดี๋ยวก่อนสิ Suzume
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
มาตามหาแมวไกลจากคิวชูเนี่ยนะ
ใครกันที่มาเปิดประตูทำไมถึงไม่มีใคร ไม่มีใครเห็นเลย เอ๊ะแผ่นดินไหวเหรอ
อะไรกันเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
จะลืมได้ยังไงกันคะ ยังไงก็ต้องช่วยให้ได้ ปิดประตูให้ได้และล็อกมันเลย ฉันจะลองดู
มีคนตายเยอะเลยเนาะ
ที่ฉันพูดออกไปแบบนั้น มันไม่ใช่ฉันเลย
มันใช่ความผิดเธอที่ไหน
ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่อยู่เลยนะ
คุณ Suzume ทางนี้ ขอส่งคืนกลับไป
ขอส่งคืนกลับไป
มันไม่ได้ทำให้เธอกลัวเลยเหรอ
ฉันไม่กลัวหรอกค่ะ แต่ว่าฉันกลัวโลกที่ไม่มีคุณ Souta ต่างหากค่ะ หนูจะไปแล้วนะคะ
เอ๊ะ จะไปไหนเนี่ย
ไปหาคนที่หนูรัก นี่สุดยอดเลยนะ พวกเราน่ะ คุณ Souta Souta คุณ Souta ขอร้องนะคะ ยังไงก็ต้องไปให้ได้ค่ะ ไปก่อนนะคะ